มา มาริดาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักแต่ไม่รักเขามีแฟนเอาแค้นที่คนรอเขาไม่ไป ขออภัยเข้าใจไหมท่านแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากแหล่งไม้ที่คุณเรียกในขณะนี้
มาเนี่ย
คนไม่แฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
เอ้ย
ตั้งใจไม่เป็นแบบเราสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
ฉันบอกให้เธอหยุดร้อง ฉันไม่อยากฟัง
คนโสดจะได้โทรมา
ฉันไม่ชอบ
โสดจะได้โทรมา
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดน้อง
เป็นไง
ชมเชยเก่งโต๊ะผู้หญิง
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบ
โทรหาเพื่อนมาเที่ยวกันดีกว่า
ฉันบอกให้เธอหยุดร้อง ก็บอกแล้วไง
ไปเรื่องราวตามภาษาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์
อ้าวอ้าวอ้าว
คุณเจอไม่ให้เบอร์อย่ากอดเล่นตัวก่อนอย่างอนน้องขอโทษเที่ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ไปตบทำไมเรา
ผู้หญิงเจ้าชู้
อะไรมึง
ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาหัวใจเริงร่า
ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบ เธอหยุดร้องเดี๋ยวนี้
ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา
เธอจะหยุดไม่หยุด
โอ้โหต่อย ยอด
โคตรแมนเลยต่อยผู้หญิง
มองเห็น หัวใจแทบหยุดแม่นางมนุษย์ผู้หญิง
กำลังมันเลย
ทำผิดวิสัย ใส่ฟินนิ่ง
ทำไม
ยืนเต้นเหมือนลิง จะหล่น อยากโดดเด่น เหมือนดวงดาว
เอาแน่นอน
หรือว่าอีสาว ทรงสวย คงเห็นรูปร่างของเอ็งนั้นสวย ร้องเพลงส่งสวยเราไม่สน มาส่งเสียง
หล่อตาย
กรีดกราด
หล่อตาย
มึงทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหนั่งเป็นศาลตายายเลยมึง
แล้วกูจุดธูปไหว้
พี่บันทึกไว้เลยนะ ครั้งหนึ่งในชีวิต เขาจะได้ไปคู่กัน
งั้นเราแยกกันเถอะ
หันหลังหันหน้าเข้าหากันสิ
มาส่งเสียง กรีดกราด แม่ช่างประหลาดผิดหลัก ทำอึกกระทึกคึกคัก ยืนเต้นเหมือนยักษ์เต้นโขน ถ้าแม่นกเอียงเสียงทอง
แล้วไง
เชิญแม่ไปร้องหากิน ไปขายคารม เล่นลิ้นอยู่ที่แถวถิ่นฝั่งทน ไม่อยากจะรอ จะรำ หากินประจำหลักแหล่ง ไปเป็นดารา ราคาแพง
เฮ้ย
แม่ชอบแสดงโลดโผน
ให้ดู
ยืนแก้ผ้าอยู่หน้าไฟ เอามือถือไม้โอ้โหโฟน
โอ๊ยโอ๊ยมีโอ๊ยเอวดีโอ๊ย
เกลียด
สู้เขาน้องอย่าไปยอม
ฉันปากคอร้อนจริงน้องเพราะไฟแรงสูงไม่เคยคงเดียวมาใกล้แท้พูดมาได้โถไอ้ดอน
จัดใจเว้ย
มาตับอะไร
ไอโดนไอโดนไอโด
อ้าว
นพดลนพดล
พูดตามเขารอ
เฟซเขาก็มีเนี่ยพระเอกนพดลใจดีคุณนพ
อ๋อก็ที่บ้านเนี่ยเรียกไอ้ดนไอ้ดนเนาะ
มีไอ้มวยคนเดียวแหละ
แม่ใครเหรอ
แม่กูเนี่ย
ยายมวยแม่ใคร
จงปากคอร้องร้ายจริงหนอเพราะไฟแรงสูง ไม่เคยเข้ากรุงก็อย่ามาใกล้
นพดล
แถมพูดมาได้สัปดน
นั่น
แม้แต่วัวควายช้างมา ไม่ยังเอื้อมปักษาร้องสั่ง มันยังกระดิกโคโชหาง
นี่เจ้าด่าเขาหรือ
มันร้องสั่งมันยังสน นี่เป็นคนจากหุบไหน
มันจะมากไปแล้วนะ
จึงไม่เข้าใจภาษา การลำร้องมีลีลามรดกล้ำค่าคิดคน
โถ
คิดว่าเป็นเสือหรือสิงห์ที่แท้ ก็ไอ้ลิงทมน
ลิงแก
โอ้โห
ลิงแกก็มี โอ้โอ้กดกดกด มึงจะเก๊กทำไม กูหมั่นไส้นะไอ้ทหารสมตัว
มึงไม่เมื่อยกันเลยเหรอ
พระเสด็จลงจากวอฟังไอ้ขอทานกล่าว
คนละเรื่อง
มันตาคู
หัวใจระอุดูเดือด
มันตาคู
เห็นคิ้วมึงกูง่วงนอน
ประเดี๋ยวกูจะเชือดมึงให้ดับ เดี๋ยวกูจะเหยียบมึงให้ยับ แล้วกูจะสับหัวโยน ถ้าแม่ปากตา พญาเหี่ยวมึงคิดหักเขี้ยวเสือใหญ่
เราก็ไม่อยากเข้าใกล้กลัวจะเป็นไข้หัวกลอน
ถ้าแม่ผู้หญิง กิ้งกา
ถือไป
เกลียดเองยิ่งกว่ากิ้งกือ
ให้ดูเปรียบให้เปรียบฉันเป็นกิ้งกือเหรอ
ว่าเหี่ยวว่าเหี่ยวเราไม่แก่เราไม่แก่
ถ้าไอ้ผู้ชาย
โอ้ยอีไส้เดือน
ไอ้สมหมายล้านน้อย
ถ้าไอ้ผู้ชาย หัวเด้อไม่อยากเอามือเข้าไปดู
แม้แต่นิ้วก้อยเราไม่อยากสะกิด
เราก็ไม่คิด ข้องเกี่ยว
แมวคือดอกฟ้า กิ่งเหี่ยว
ว้ายว่าเหี่ยวเนี่ย เฮ้ย
เหี่ยวเหี่ยว
เราอย่าโอ๊ย ไอเด็กเปรต เหี่ยวคำเดียวก็พอแล้วยังมาซ้ำเติมอีกเหี่ยวเหี่ยว
อะไรใครอยากกินเห็ด
เด็กเป็ด
เราอย่ามาเหนียวมาหอน ว่าเสีย
นั้นขอรู้ จูบแถม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อีนั่นมีเซ็กตลอดเลยมึง
โอ้ ใครเอามันไปจุ่มน้ำที่อีนั่นน่ะ
ให้ป๋าตอด
จูบคนนี้
น้องกลัวผิวแก้ม สะท้าน ยังเข้าใกล้ หัวใจมันคลานน้องเปรียบเหมือนเขื่อน จะโค่น
จะเอาหน้าเข้าไปซุกเอาจมูกเข้าไปลุ้น
โอ้ยมันเขากระต้นหอมอน
แรงไปอีก
แม่งลุกก็ไม่บอก
จะมอบตำแหน่งให้เป็นแม่กระจกจะมอบตำแหน่งให้เป็นแม่กระจกหรือไม่ก็หัว หน้าจอน เจ้าอะไรเนี่ยมันคันเหรอ
จะเป็นแมงดาหรือว่าแมงกะจัวจะเป็นแมงดาหรือว่าแมงกะจัว
ท่านจะเล่นเสียงทำไม โอ้รู้ว่าเสียงดี ให้พ่อ
ขอให้พี่ได้ เป็นผัว สักคน
ไหวแล้วเท่า
พระดูละครฉากหนึ่งไปคนละเรื่องเดียว
คนละเรื่อง
กูไปอีกแล้ว จึงร้องบอกน้องเอ็มมา จึงร้องบอกน้องเอ็มมา เราไปแก้ผ้าลุยโคลน
เละเทะตายห่า น่า
เฮ้ย
โอ้ย
กูอยากถอดหมวก
โอ้โห ไอ้ขยันร้อง
นั่นกูถามจริงนาสิกหรือเบ่งขี้อยู่